ทั้งหมดนี้เป็นของแม่ฉัน เธอมีของเยอะมาก เลยเอามาฝากไว้
วิวปกอันนี้สวยมากเลยนะ
มันเป็นสถานที่ที่อยู่ไกลแสนไกล
อ๋อ คือเพลงตอนวันเกิดป้าจิ้นหนิงที่พี่ผู้หญิงคนนั้นร้องให้
ใช่ แม่ฉันบอกว่าตอนเธออยู่ต่างประเทศ ตอนคิดถึงพ่อก็จะฟังเพลงนี้
ที่แท้ก็มีเรื่องเล่าด้วย นี่คุณป้าจิ้นหนิงเธอเขียนเองเลยเหรอ
ใช่ นั่งเถอะ
เนื้อเพลงนี้มีความหมายยังไงกันนะ
ชอบไหม
เพราะดี ตอนแรกที่ได้ยินก็รู้สึกว่าเพราะดี คราวนี้ฟังต้นฉบับยิ่งเพราะขึ้นอีก
ปกติไม่เห็นเธอฟังเพลง ไม่คิดว่าเธอจะชอบแนวนี้
ไม่ปกติหนูจะฟังแต่เพลงป๊อปน่ะแต่นี่ไม่เหมือนกัน หนูรู้สึกว่ามัน
ไพเราะ
มันเหมือนกับ กำลังเล่าเรื่องอยู่นะ
День и ночь вспоминая, дорогой и желанной, ты все весточки ждешь от далекого друга. День и ночь непрестанно.
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง